สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากแพร่มฟุตบอลครับวันนี้ก็จะเป็นเคสการวิเคราะห์เจาะลึกนักฟุตบอลนะครับเราจะมาสวมบทนักวิเคราะห์ ส่องกล้องจับผิดฟอร์มการเล่นของแบ็กซ้ายตัวเก่งทีมชาติอังกฤษอย่างลุค ชอว์กันครับแน่นอนว่าเกมรุกของเขานั้นอันตรายแต่ในเกมรับมันมีจุดอ่อนบางอย่างที่ซ่อนอยู่แล้ววันนี้เราจะใช้ภาพจากเกมการแข่งขันจริงมาอธิบายให้เห็นกันแบบช็อตต่อช็อตเลยครับว่าปัญหามันคืออะไรและทำไมการขาดหายไปของลิซานโดร มาร์ติเนซถึงส่งผลกระทบกับทีมมากขนาดนี้ เรามาเริ่มเคสแรกกันที่เกมเจออาร์เซนอลกันเลยครับนี่คือปัญหาคลาสสิกของชอเลยนั่นคือการเข้าพรวดหรือการพุ่งเข้าสกัดเร็วเกินไปอย่างในภาพนี้นะครับให้ทุกคนสังเกตกันที่วงกลมสีแดงนะครับนั่นก็คือลุค ชอว์ส่วนนักเตะอาร์เซนอลกำลังเลี้ยงบอลจี้เข้ามาในพื้นที่ช่องว่างชอเห็นดังนั้นจึงตัดสินใจพุ่งออกจากตำแหน่งเพื่อที่จะเข้าแย่งบอลทันทีและนี่คือผลลัพธ์ครับการที่ชอพุ่งเข้ามาเร็วเกินไปทำให้นักเตะอาร์เซนอลแค่อ่านจังหวะแล้วแตะบอลหนีไปในทิศทางตรงกันข้ามได้อย่างง่ายดายชอเสียท่าล้มลงไปและสุดท้ายก็ทำฟาวล์ในพื้นที่อันตรายหน้าเขตโทษนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับและนี่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวในเกมนั้นนะครับเราไปดูอีกหนึ่งจังหวะที่คล้ายกันมากครับอย่างจังหวะนี้เริ่มต้นที่เบนไวท์ของอาร์เซนอลได้บอลทางริมเส้นฝั่งขวาเขามองเห็นพื้นที่ว่างมหาศาลข้างหน้าลุค ชอไวท์ก็เลยตัดสินใจกระชากบอลกินตัวเข้ามาเลยครับและอีกครั้งชอเลือกที่จะพุ่งเข้าหาเบนไวท์ตรงๆเพื่อที่จะหยุดเขาให้ได้แต่ผลลัพธ์ก็คือเบนไวท์แค่แตะบอลลอดขาชอไปดื้อๆเลยครับชอถูกเอาชนะในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งอีกครั้งเพราะการอ่านเกมและการเข้าสกัดที่รีบร้อนเกินไปของเขานั่นเองเอาละครับจบจากเรื่องการเข้าพรวด เรามาดูปัญหาข้อที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการจัดระเบียบร่างกายเวลาตั้งรับหนึ่งต่อหนึ่งและเคสนี้ชัดเจนที่สุดในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และปีกตัวจี๊ดอย่างเชเรมี่โดกูครับ ดูจากภาพนี้สิครับนี่คือฝันร้ายของกองหลังโดกูเลี้ยงจี้เข้าหาชอในกรอบเขตโทษแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสคือท่าทางการยืนของลุค ชอครับเขายืนหันหน้าตรงๆเข้าหาโดกู เท้าทั้งสองข้างแทบจะขนานกันตัวตรงไม่ได้ย่อตัวหรือว่าเบี่ยงตัวไปด้านข้างเพื่อบังคับมุมเลยนี่คือท่าทางที่เสียเปรียบสุดๆในการรับมือกับนักเตะที่คล่องตัวสูงและก็เป็นไปตามคาดครับโดกูแค่โยกหลอกไปทางขวานิดเดียวชอก็เสียหลักและถูกล็อกผ่านเข้าไปอย่างง่ายดาย นี่คือผลจากการวางตำแหน่งร่างกายที่ผิดพลาดโดยสิ้นเชิงครับมาถึงปัญหาข้อสุดท้ายครับนั่นคือการรับมือกับกองหน้าที่ตัวใหญ่และแข็งแกร่งชอมักจะเลือกใช้วิธีที่ผิดพลาดนั่นคือการเข้าไปประชิดด้านหลังมากจนเกินไปเรามีสองตัวอย่างให้ดูกันครับภาพแรกก็เป็นจังหวะที่เขาต้องดวลกับเออร์ลิงฮาลันชอเข้าไปยืนซ้อนด้านหลังแบบแนบชิดติดตัวเลยซึ่งมันทำให้เขาไม่มีระยะในการขยับตัวหรือมองเห็นการเคลื่อนไหวของคู่แข่งเลยและพอฮาลันใช้ความแข็งแกร่งบังบอลแล้วพลิกตัวชอก็ถูกสลัดหลุดไปในทันทีครับ อีกตัวอย่างในเกมกับฟูลแลมครับ ชอเข้าประกบโรดริโก มูนิส ในลักษณะเดียวกันเป๊ะๆ คือเข้าไปยืนซ้อนชิดด้านหลัง และผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมครับ มูนิสใช้แค่ตัวบังแล้วก็หมุนตัวหนี ชอทำอะไรไม่ได้เลย กลายเป็นคนที่ถูกนักเตะตัวใหญ่กว่าเอาชนะไปง่ายๆ เพราะการเข้าประกบที่ผิดวิธี พอเห็นปัญหาทั้ง สาม ข้อของชอแล้ว เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทำไม Manchester United ถึงคิดถึงผู้ชายที่ชื่อ ลิซานโดร มาร์ติเนซเหลือเกิน แม้ตัวจะเล็กกว่าแต่ลิชาคือปรมาจารย์ด้านการป้องกันตัวต่อตัวอย่างแท้จริงครับ ดูสถิตินี่สิครับ เปอร์เซ็นต์การดวลต่อตัวชนะของเขาอยู่ในระดับ top tier ของยุโรปเลย แล้วเขาทำได้ยังไง เราไปดูภาพการเล่นจริงของเขากันครับ แล้วคุณจะเห็นว่าเขาทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับลุค ชอทุกอย่าง จังหวะนี้คือตอนที่มาร์ติเนสต้องดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับอิสไมลาซา สังเกตท่าทางของเขาให้ดีนะครับ หนึ่ง เขาย่อตัวต่ำทำให้จุดศูนย์ถ่วงมั่นคง สอง เขาเบี่ยงลำตัวเล็กน้อย พร้อมที่จะหมุนตัวตามคู่แข่งได้ทุกทิศทาง สาม สำคัญที่สุดเลยคือว่าเขาเว้นระยะห่าง พอที่จะกดดันแต่ก็ไม่ไปประชิดจนเกินไปจนตัวเองเสียเปรียบ ผลลัพธ์ก็คือเขาสามารถชะลอเกมรุกของซาเอาไว้ได้ และแย่งบอลกลับมาได้ในที่สุด นี่คือศิลปะการป้องกันที่ถูกต้องครับ ดังนั้นโดยสรุปจากภาพทั้งหมดที่เราได้ดูกันไปนะครับ จุดอ่อนในเกมรับของลุค ชอ ทั้งการเข้าพรวด การวางตำแหน่งร่างกาย และการรับมือกับกองหน้าตัวใหญ่ คือปัญหาที่ชัดเจนมากๆครับ และการขาดหายไปของลิซานโดร มาร์ติเนซ ก็ยิ่งทำให้แผลนี้มันใหญ่ขึ้นไปอีก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ หลังจากได้เห็นภาพแบบช็อตต่อช็อตกันไปแล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สำหรับวันนี้อยากแพร่มฟุตบอลต้องขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆของ Manchester United ของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ